เยอะนะครับ กุ้งพวกนี้ครับ ดูครับ เข้าเยอะครับ พวกกุ้งพวกปลาซิวพวกนี้ครับ สงสัยน่าจะมาเข้าวันนี้หมดครับ <laughs> เข้าเยอะครับ ดูครับ เข้าใช้ได้เลยครับวันนี้ครับได้กุ้งกับปลาซิวพวกนี้ อันนี้ผมให้น้องเขาไปนะครับ ได้มาก็แบ่งๆกันครับกับ FC ครับ FC ตัวน้อย อันนี้ก็คือกุ้งนะครับกับปลาซิวนะครับ ผมให้คุณตานะครับ คุณตาคนหล่อครับ <laughs> คุณตาสุดหล่อครับอยู่ข้างสระครับอันนี้ก็คือผลงานที่ได้ของผมนะครับ ผลงานทั้งหมดที่ได้นะครับ ติดตามนะครับ อย่าร้องครับอย่าร้อง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ผมจะมาลองดักกุ้งนะครับ ดักปลาซิววันนี้ผมจะมาใช้เป็นสูตรนี้นะครับ เป็น ลูกปลาดุกนะครับ แล้วก็ไข่เป็ด2ใบนะครับ แล้วก็รอบนี้ผมจะเพิ่มกะปิเข้ามานะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะใช้เป็นรำคั่วครับ คือปกติผมจะใช้เป็นสูตรไข่เป็ดครับ แล้วก็รำคั่วแล้วก็อาหารลูกปลาดุก แต่รอบนี้พิเศษนิดนึงครับ ผมจะเพิ่มเป็นกะปิเข้ามาด้วย เห็นFC หรือว่าหลายๆคนมาไปดักแล้วว่าเข้าดีเข้าดี แต่ปลาร้านี่กลิ่นมันแรงครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดักไว้10 อันนะครับ ทั้งหมดเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูกันนะครับ ว่าผมเพิ่มกะปิเข้าไปเนี่ย ว่ากุ้งกับปลาซิวมันจะเข้าประมาณไหนนะครับ วิธีการผสมเหยื่อของผมนะครับ อันนี้อาหารลูกปลาดุกนี่ผมแช่น้ำไปแล้วนะครับ พอแช่น้ำปั๊บเนี่ยมันจะเข้าน้ำนะครับ ประมาณนี้ อันนี้กะปิผมก็ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะใส่ ตัวรำคั่วลงไปเลยนะครับ อันนี้น้ำไม่ต้องผสมครับ ตัวนี้ก็คืออาหารนี่เวลาเราปั้นเนี่ยครับมันสามารถปั้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเวลาผมปั้นเสร็จเนี่ย ผมปั้นเข้ากันพวกนี้ผมก็จะตีไข่เป็ดลงไปครับ2ใบนะครับไอตัวกะปินี่ผมใส่ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ ทำการคลุกเคล้าไว้เข้ากันครับ ตัวอาหารเนี่ยเวลามันโดนตัวรำพวกนี้ครับ มันก็จะสามารถปั้นเป็นก้อนได้ง่ายครับ ลักษณะนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือวิธีการผสมอาหารของผมนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ โอเคนะครับ ติดตามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับเช้านี้ผมมาดูที่ดักกุ้งนะครับ เมื่อคืนผมมาดักทิ้งไว้นะครับ10 อันนะครับ เป็นเหยื่อรอบนี้ใช้เป็นไข่เป็ดดิบนะครับ แล้วก็รำคั่วอ่อน แล้วก็อาหารลูกปลาดุกเล็กนะครับ แต่รอบนี้ผมจะใส่พวกกะปิลงไปด้วยครับ เห็นครั้งก่อนที่ว่ามาดักพวกเนี้ย กะปิมันเข้าดีพวกนี้ก็เลยลองเอามาดักดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ เช้านี้อากาศดีครับ ฝนตกนิดๆครับตอนเช้าเดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับ ติดตามนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานอันแรกกันนะครับ นี่นะครับ ดักน้ำตื้นๆนะครับข้างตลิ่ง อันแรกนี้ กุ้งกับปลาซิวเข้าแช่ได้เลยครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างโอเคครับไม่ร้อนครับ เช้านี้ฝนตก อันแรกก็ถือว่าเยอะนะครับโอเคนะครับ กุ้งพวกนี้ครับ กุ้งปลาซิวพวกนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่าครับเดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ได้เป็น ปลาซิวนะครับกับกุ้งพวกนี้ครับ ก็ใช้ได้ครับถือว่า โอเคครับผมปลาซิวกับกุ้งนะครับ ผมว่ากลางวันนี้ดักติดดีกว่ากลางคืนนะครับ หรือว่าเมื่อคืนไม่แน่ใจว่าฝนตกด้วยไหมครับแต่ตอนเช้าฝนตกครับ เลยทำให้กุ้งกับปลาซิวมันไม่ค่อยเข้า เพราะปกติถ้าฝนตกเนี่ยไม่ค่อยเข้า เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ได้เป็นกุ้ง ปลากระดีแล้วก็ปลาสลิดพวกนี้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันครับ น้ำมันไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสวย <laughs> ฝนมันตกอะครับน่าจะเป็นเพราะว่าฝนมันตก ก็เลยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่าครับ จริงๆเนี่ย กุ้งพวกนี้ปลาซิวพวกนี้มันจะเข้าดีไม่ดีไม่ใช่ว่ามันอยู่ที่อาหารมันจะเหมือนอาหารที่ผมใส่กะปิเพิ่มเข้าไปนี่จริงๆน่าจะเข้าดีนะครับน่าจะเข้าเยอะกว่านี้ แต่มันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างครับหลายๆองค์ประกอบครับน้ำครับ อากาศครับพวกนี้ครับแล้วก็การดักน้ำตื้นน้ำน้อยพื้นที่ประมาณไหนแต่ผมก็พยายามเลือกพื้นที่สวยๆแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันต่อไปกันดีกว่าครับ พอไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นี้โทษใส่อย่างอื่นนะครับ
โทษใส่อย่างอื่นนะครับ
อันนี้ได้เป็น ปลาซิวกับกุ้งนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับอันนี้ ปลาซิวกับกุ้งบนนี้ครับ ก็โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ ได้เป็น กุ้งกับปลาซิวครับ แต่ไม่เยอะครับ ดูเป็นเพราะผมใส่กะปิเข้าไปด้วยครับ <laughs> ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับรอบเข้าก็ไม่เยอะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ โซนฝั่งนี้เข้าดีนะครับเมื่อก่อน เข้านะครับแต่ไม่เยอะเหมือนครั้งก่อน ดูครับปลาซิวกับกุ้งพวกนี้ครับ หักอีกแล้วครับ อันนี้ครับก็ได้อยู่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้อยู่ครับ ไม่เยอะเหมือนครั้งก่อน อาจจะเป็นเพราะ น้ำ อาหารก็มีผลนะครับ บางที สับสนครับ
สับสนครับ
ตรงนี้เมื่อก่อนดักติดดีมากนะครับ เข้าเยอะครับ แต่รอบนี้ ไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับอันนี้เมื่อก่อนติดดีมากนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ารอบนี้จะได้ตัวป่ะ อันนี้ถือว่าโอเคเลยครับ เข้าใช้ได้เลยครับ ดูครับ เข้าเยอะครับ พวกกุ้งพวกปลาซิวพวกนี้ครับ อันนี้โอเคนะครับ ถือว่าเยอะครับ ชัดเจน แต่2-3อันที่ดูมาก่อนหน้านี้ ไม่ค่อยเข้า แปลก อันนี้ก็ถือว่า เยอะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ สงสัยน่าจะมาเข้าวันนี้หมดครับ <laughs> ทั้งกุ้งทั้งปลา ตะเพียนตะปลาซิวครับ อันนี้เข้าเยอะนะครับ เข้าเยอะครับ ดูครับ เข้าใช้ได้เลยครับอันนี้ นะครับแบบนี้ทุกอันนี้ โอเคครับ ในแบบเนี้ย เยอะครับ นอกเป็นน้ำครับมีลูกอยู่บนหลังมันด้วยครับเห็นไหม เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันดีกว่าครับ ได้นะครับได้กุ้งกับปลาซิวพวกนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับแต่ไม่ถึงกับเยอะมากเหมือนครั้งก่อน ผมว่าปริมาณน้ำมันน่าจะมีผลด้วยครับฝนตกพวกนี้ครับ เดี๋ยวเหลืออีกอันนึงนะครับอันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้ไม่ได้ตัวนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูอันสุดท้ายกันนะครับ เป็นกุ้งกับปลาซิวนะครับ ก็ถือว่า นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับอันนี้ รอบนี้มาดักเนี่ยน่าจะเป็นที่ปริมาณน้ำมันด้วยครับแล้วก็ฝนตกอะไรพวกนี้ครับ อาหารที่ปั้นรอบนี้ผมใส่กะปิเข้าไปนะครับ เป็นไข่เป็ดรำคั่วอาหารลูกปลาดุกแล้วก็กะปิ บางทีการที่ว่าเราใส่อาหารหลายๆอย่างก็ไม่ใช่ว่ามันจะติดดีเสมอไปนะครับ <laughs> ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวข้างหลังผมค่อยมาแก้มือแล้วกัน รอบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานรวมกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปลาพวกนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งให้น้องเขาข้างสระพวกนี้ครับ ผมก็ไม่ค่อยทานอยู่แล้วครับ ปกติก็ให้แม่ให้อะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็คือปลานะครับ ปลากับกุ้งแล้วก็เป็นพวกปลาซิวพวกนี้นะครับ อันนี้ผมให้น้องเขาไปนะครับเขาก็ได้ไป แกงครับ <laughs> โอเคนะครับ ได้มาก็แบ่งๆกันครับกับ FC ครับ FC ตัวน้อย <laughs> รอบนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็เลยให้ประมาณนั้น ผมก็เหลือไว้นิดนึงก็เดี๋ยวเอาไปไว้ทอดไว้คั่วพริกให้คุณแม่ครับ แบ่งๆกันนะครับ เราคนไทยครับแบ่งๆกันครับ ช่วงนี้โควิดครับเข้าใกล้กันไม่ได้ครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือกุ้งนะครับกับปลาซิวนะครับ ผมให้คุณตานะครับ คุณตาคนหล่อครับ <laughs> คุณตาสุดหล่อครับอยู่ข้างสระครับอันนี้ก็
ปลูกผักข้างหนองปลูกผักข้างหนอง
คุณตาปลูกถั่วปลูกผักอยู่ข้างหนองครับ เป็นถั่วผักยาวพวกนี้ครับ มาอุดหนุนได้นะครับว่างๆโอเคครับ เดี๋ยวอันนี้ก็แบ่งๆให้คุณตานะครับนะคุณตาสุดหล่อครับ เดี๋ยวผมก็กลับไปร้านก่อนครับ แบ่งกันครับติดตามนะครับ อันนี้ก็คือผลงานที่ได้ของผมนะครับ ผลงานทั้งหมดที่ได้นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ อันนี้เป็นกิโลครับ กิโลผมว่าน่าจะกิโลกว่า ดูครับ ไซส์สวยๆครับปลาซิวกุ้งพวกนี้ครับ ถ้ารวมกับที่สระที่ผมให้น้องกับคุณตาไปนะครับ ผมว่าน่าจะได้ประมาณสัก2 กิโลครับ แบ่งๆกันครับ พึ่งพาอาศัยกันครับ มีอะไรก็แบ่งปัน เราไม่ได้ทานไม่จำเป็นต้องขายทุกครั้งครับ ได้มาก็ให้เขาไปบ้างแจกเขาไปบ้างครับ แล้วแต่อารมณ์ <laughs> อย่าร้องครับอย่าร้อง <laughs> รอบนี้ก็คือผมใช้เหยื่อสูตรกะปิรำคั่วอาหารลูกปลาดุกแล้วก็ไข่เป็ดนะครับ บางครั้งนะครับ ผมจะบอกว่านิดหนึ่งบางครั้งเวลาเราผสมเหยื่อจนเยอะจนเกินไปพวกนี้ครับหลายๆสูตรเอามารวมกันพวกนี้ เหมือนที่เราคิดว่ามันต้องเข้าดีแบบโน้นแบบนี้ จริง ๆ มันอาจจะไม่เข้าดีเหมือนที่เราคิดก็ได้ครับ <laughs> ใช้แต่พอดีพอดีนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเปิดร้านก่อนนะครับถ้างั้นนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนนะครับ ทำอาหารเป็นเมนูอะไรนะครับ ทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับ ติดตามนะครับ อย่าร้องครับอย่าร้อง <laughs> โอเคนะครับ